จนเกิดวลีฮิตว่าแขวนพระหลวงปู่ทวดไม่ตายโหง ประโยคนี้แรกเริ่มเดิมทีมาจากคนกู้ภัยที่เล่าต่อๆกันมาว่า ตั้งแต่เก็บศพมา เจอคนตายมาก็เยอะ แต่ไม่เคยเห็นคนตายคนไหนเลย ที่ห้อยพระหลวงปู่ทวดแล้วตายโหง ไม่มีเลยสักคน พุทธคุณของหลวงปู่ทวดนั้นครอบจักรวาล คือดีเด่นในทุกๆด้าน ดังจะสรุปได้ตามนี้ หนึ่ง บูชาไว้ย่อมไม่ตายโหง ปราศจากอันตรายทั้งปวง ทั้งอุบัติเหตุทางบก ทางน้ำ ทางอากาศ แคล้วคลาดปลอดภัย สอง เมื่อเผชิญกับเหตุการณ์อันตราย ย่อมเป็นคงกระพันแก่บุคคลนั้น สาม งูเงี้ยวเขี้ยวขอ สัตว์อสรพิษต่างๆ ไม่สามารถทำอันตรายท่านได้ สี่ ในกรณีที่ถูกสัตว์มีพิษกัด เช่น ตะขาบ งู หรือแมงป่อง